ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทนายอ้อเนี่ยมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับมานำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังวันนี้ครับเป็นเรื่องของอุบัติเหตุรถชนกันนะครับรถ2คันเนี่ยนะครับรถคันหนึ่งเนี่ยเป็นรถบรรทุกลูกจ้างนะครับได้ขับรถบรรทุกคันนี้ของนายจ้างเนี่ยนะครับไปเกิดเหตุเฉี่ยวชนกับรถของผู้เสียหายในคดีเนี่ยนะครับพอเกิดเหตุเฉี่ยวชนกันแล้วนะครับคดีเนี่ยครับนายจ้างของผู้เสียหายมาฟ้องนะครับคนขับรถบรรทุกนะครับซึ่งขับรถยนต์บรรทุกเนี่ยไปเฉี่ยวชนกับรถเก๋งนะครับแต่พนักงานเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะมาทำงานให้กับนายจ้างได้คดีเนี่ยครับประเด็นเลยนะครับก็มาสู้เรื่องค่าขาดแรงงานกันคดีเนี่ยเขามาต่อสู้เรื่องอายุความนะครับว่าอายุความเนี่ยโดยปกตินะครับต้องฟ้องภายใน1ปีนับแต่รู้นะครับทีนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าพอเกิดเหตุการณ์ในลักษณะอย่างนี้ข้อเท็จจริงในลักษณะแบบนี้นะครับก่อนที่เราจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับทางทนายอ้อเนี่ยอยากให้ท่านเนี่ยดูหลักกฎหมายก่อนประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเขาจะวางหลักเอาไว้เลยนะครับในมาตรา 420 นะครับความรับผิดเพื่อละเมิดผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำต่อบุคคลอื่นโดยผิดกฎหมายให้เขาเสียหายถึงแก่ชีวิตก็ดีแก่ร่างกายก็ดีอนามัยก็ดีเสรีภาพก็ดีทรัพย์สินหรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใดก็ดีท่านว่าผู้นั้นทำละเมิดจำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนเพื่อการนั้นเวลาเกิดเหตุรถชนกันเนี่ยนะครับเราก็จะเห็นหลักกฎหมายละเมิดเนี่ยเข้ามาเลยนะครับมาตรา 420 เวลาเกิดเหตุรถชนกันนะครับแล้วลูกจ้างเนี่ยขับรถไปเนี่ยไปเกิดเฉี่ยวชนนะครับลูกจ้างเนี่ยกระทำในทางการที่จ้างเนี่ยนายจ้างเนี่ยต้องรับผิดในผลละเมิดหรือไม่ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเขาวางหลักเอาไว้ที่มาตรา 425 นะครับนายจ้างต้องร่วมกันรับผิดกับลูกจ้างในผลแห่งละเมิดซึ่งลูกจ้างเนี่ยได้กระทำไปในทางการที่จ้างนั้นคดีเนี่ยครับนอกจากจะมีมาตรา 425 เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับศาลท่านหยิบยกมาตรา 444 ของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยเข้ามาปรับด้วยนะครับวรรคแรกเลยนะครับในกรณีทำให้เสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยนั้นผู้ต้องเสียหายชอบที่จะได้รับชดใช้ค่าใช้จ่ายอันตนต้องเสียไปและค่าเสียหายเพื่อการที่เสียความสามารถประกอบการงานสิ้นเชิงหรือแต่บางส่วนทั้งในเวลาปัจจุบันนั้นและในเวลาอนาคตด้วยวรรคสองนะครับถ้าในเวลาที่พิพากษาคดีเป็นพ้นวิสัยจะหยั่งรู้ได้แน่ว่าความเสียหายนั้นได้มีแท้จริงเพียงใดศาลจะกล่าวไว้ในคำพิพากษาว่ายังสงวนไว้ซึ่งสิทธิที่จะแก้ไขคำพิพากษานั้นอีกภายในระยะเวลาไม่เกิน2ปีก็ได้คดีเนี่ยครับนอกจากจะมีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 444 แล้วนะครับคดีเนี่ยครับศาลท่านหยิบยกมาตรา 445 เข้ามาปรับด้วยนะครับในกรณีทำให้เขาถึงตายหรือเสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยก็ดีในกรณีทำให้เขาเสียเสรีภาพก็ดีถ้าผู้ต้องเสียหายมีความผูกพันตามกฎหมายนะครับจะต้องทำการงานให้เป็นคุณแก่บุคคลภายนอกในครัวเรือนหรืออุตสาหกรรมของบุคคลภายนอกนั้นไซท่านว่าบุคคลผู้จำต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนนั้นจะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่บุคคลภายนอกเพื่อที่เขาต้องขาดแรงงานอันนั้นไปด้วยนะครับศาลนะครับท่านหยิบยกประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 448 เกี่ยวกับเรื่องอายุความนะครับเราจะได้รู้นะครับว่าเวลาเกิดเหตุละเมิดเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยจะต้องรีบฟ้องภายในกรอบเวลาเท่าไหร่นะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 448 นะครับเขาวางหลักเอาไว้อย่างนี้นะครับวรรคแรกเลยนะครับสิทธิเรียกร้องค่าเสียหายอันเกิดแต่มูลละเมิดนั้นท่านว่าขาดอายุความเมื่อพ้น1ปีนับตั้งแต่วันที่ผู้ต้องเสียหายเนี่ยรู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวผู้จะพึงต้องใช้ค่าสินไหมทดแทนหรือเมื่อพ้น10ปีนับตั้งแต่วันทำละเมิดนะครับวรรคสองนะครับแต่ถ้าเรียกร้องค่าเสียหายในมูลอันเป็นความผิดที่มีโทษตามกฎหมายลักษณะอาญาและมีกำหนดอายุความทางอาญายาวกว่าที่กล่าวมานั้นไซท่านให้เอาอายุความที่ยาวกว่านั้นมาใช้บังคับมาตรา 448 เนี่ยนะครับเป็นกรอบเวลาของการยื่นฟ้องคดีนะครับเราต้องยื่นฟ้องเนี่ยภายใน1ปีนะครับนับตั้งแต่วันที่เรารู้เลยนะครับคดีเนี่ยครับนอกจากศาลเนี่ยท่านจะหยิบยกประมวลกฎหมายมาตรา 448 แล้วนะครับศาลท่านเนี่ยหยิบยกมาตรา 887 เข้ามาด้วยนะครับในวรรคแรกเลยนะครับอันว่าประกันภัยค้ำจุนนั้นคือสัญญาประกันภัยซึ่งผู้รับประกันภัยตกลงว่าจะใช้ค่าสินไหมทดแทนในนามของผู้เอาประกันภัยเพื่อความพินาศภัยอันเกิดขึ้นแก่บุคคลอีกคนหนึ่ง ซึ่งผู้เอาประกันภัยเนี่ยจะต้องรับผิดชอบนะครับวรรคสองนะครับบุคคลผู้ต้องเสียหายชอบที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนตามที่ตนควรจะได้นั้นจากผู้รับประกันภัยโดยตรงแต่ค่าสินไหมทดแทนเช่นว่านี้หาอาจจะคิดเกินไปกว่าจำนวนอันผู้รับประกันภัยจะพึงต้องใช้ตามสัญญานั้นได้ไหมในคดีระหว่างบุคคลผู้ต้องเสียหายกับผู้รับประกันภัยนั้นท่านให้ผู้ต้องเสียหายเนี่ยเรียกตัวผู้เอาประกันภัยเนี่ยเข้ามาในคดีด้วยวรรคท้ายนะครับวรรคสามนะครับอันหนึ่งผู้รับประกันภัยนั้นแม้จะได้ส่งค่าสินไหมทดแทนให้แก่ผู้เอาประกันภัยแล้วก็ยังหาหลุดพ้นจากความรับผิดชอบ ต่อบุคคลผู้ต้องเสียหายนั้นไม่เว้นแต่ตนเนี่ยจะพิสูจน์ได้ว่านะครับสินไหมทดแทนนั้นผู้เอาประกันภัยได้ใช้แก่ผู้ต้องเสียหายแล้วศาลนะครับท่านเนี่ยหยิบยกมาตรา 206 ขึ้นมาปรับด้วยนะครับในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าในกรณีหนี้อันเกิดแต่มูลละเมิดลูกหนี้เนี่ยได้ชื่อว่าผิดนัดมาเนี่ยแต่เวลาที่ทำละเมิดนั้นคดีเนี่ยครับนอกจากจะมีมาตรา 206 นะครับศาลท่านหยิบยกมาตรา 224 เข้ามาปรับเลยนะครับวรรคแรกเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าหนี้เงินนั้นท่านให้คิดดอกเบี้ยในระหว่างเวลาผิดนัดร้อยละ 7 กึ่งต่อปีนะครับถ้าเจ้าหนี้อาจเรียกดอกเบี้ยได้สูงกว่านั้นโดยอาศัยเหตุอย่างอื่นอันชอบด้วยกฎหมายก็ให้คงส่งดอกเบี้ยต่อไปนะครับตามนั้นวรรคสองนะครับท่านห้ามมิให้คิดดอกเบี้ยซ้อนดอกเบี้ยในระหว่างผิดนัด วรรคสามนะครับการพิสูจน์ค่าเสียหายอย่างอื่นนอกจากนั้นเนี่ยท่านอนุญาตให้พิสูจน์ได้ เนี่ยครับมีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับที่ศาลเนี่ยท่านหยิบยกมาครับมีหลายมาตราเลยคดีเนี่ยครับก็ยังมีประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งนะครับมาตรา 243 และมาตรา 247 ซึ่งศาลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยหยิบยกเข้ามาปรับใช้ในขณะที่ใช้ตัดสินคดีนี้นะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านพิพากษาเอาไว้เนี่ยเมื่อปีพ.ศ. 2533 นะครับคดีนี้ข้อเท็จจริงนะครับประเด็นข้อพิพาทซึ่งศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์นะครับยังไม่ได้วินิจฉัยเมื่อเห็นสมควรศาลฎีกาวินิจฉัยปัญหาเหล่านั้นเนี่ยไปโดยไม่ต้องย้อนสำนวนไปให้ศาลชั้นต้นเนี่ยพิจารณาใหม่นะครับคดีเนี่ยชเนี่ยเป็นลูกจ้างของจำเลยที่1และที่2ขับรถยนต์บรรทุกที่เอาประกันภัยไว้กับจำเลยที่3ในทางการที่จ้างของจำเลยที่1และที่2นะครับโดยประมาทเลินเล่อไปชนรถยนต์ที่สขับนะครับทำให้สเนี่ยได้รับบาดเจ็บต้องพักรักษาตัวนะครับไม่สามารถไปประกอบหน้าที่การงานให้โจทก์ได้ตามปกตินะครับการกระทำละเมิดของชดังกล่าวนะครับเป็นเหตุให้โจทก์เนี่ยต้องขาดประโยชน์จากแรงงานของส ทั้งที่โจทก์เนี่ยมีหน้าที่ต้องจ่ายเงินเดือนให้แก่สในระหว่างนั้นโจทก์นะครับย่อมได้รับความเสียหายชอบที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนเนี่ยจากจำเลยทั้ง3ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 445 ประกอบมาตรา 425 และมาตรา 887 นะครับแม้นจำเลยที่3เนี่ยจะจ่ายค่าขาดประโยชน์แรงงานให้สอไปแล้วนะครับและระหว่างที่สอเนี่ยพักรักษาตัวเนื่องจากถูกรถชนนะครับสอเนี่ยมีสิทธิ์ลาป่วยได้ก็ตามแต่ก็ไม่ตัดสิทธิ์โจทก์นะครับซึ่งเป็นนายจ้างของสอเนี่ยที่จะฟ้องเรียกค่าขาดประโยชน์จากแรงงานจากจำเลยได้อีกนะครับโจทก์เนี่ยเป็นผู้ที่ได้รับความเสียหายเนื่องจากรถยนต์บรรทุกที่จำเลยที่3นะครับรับประกันภัยค้ำจุนไว้จึงชอบที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนเนี่ยจากจำเลยที่3โดยตรงนะครับคดีเนี่ยครับเกิดเหตุละเมิดเนี่ยเมื่อเวลา 20 นาฬิกาเศษนะครับหรือประมาณ 2 ทุ่มนะครับของวันศุกร์ที่ 22 กรกฎาคม 2526 นะครับซึ่งเป็นช่วงเวลานอกราชการเวลาราชการนะครับที่จังหวัดนครสวรรค์สอเนี่ยนะครับซึ่งเป็นคนขับรถของนายจ้างคันนี้นะครับได้รับบาดเจ็บมากนะครับคงไม่สามารถไปรายงานเหตุการณ์เนี่ยที่เกิดเหตุให้ผู้บังคับบัญชาทราบได้ในวันนั้นจึงเชื่อได้ว่าโจทก์นะครับซึ่งมีสำนักงานเนี่ยอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับคงไม่รู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวจำเลยที่2ผู้จะพึงต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนในวันนั้นนะครับอย่างเร็วที่สุดนะครับโจทก์เนี่ยจะรู้เนี่ยวันเปิดทำการก็คือวันจันทร์ที่ 25 กรกฎาคม พ.ศ. 2526 นะครับโจทก์นะครับนำคดีเนี่ยมาฟ้องวันที่ 23 กรกฎาคม 2527 นะครับคดีโจทก์เนี่ยจึงไม่ขาดอายุความตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 448 นะครับโจทก์เนี่ยไม่ใช่ผู้ต้องเสียหายโดยตรงแต่เป็นเพียงนายจ้างที่ต้องขาดแรงงานไปเท่านั้นจึงยังถือไม่ได้ว่าจำเลยครับผิดนัดนับตั้งแต่วันที่ทำละเมิดและทางนำสืบของโจทก์เนี่ยก็ไม่ปรากฏว่าจำเลยเนี่ยผิดนัดตั้งแต่เมื่อเวลาใดนะครับโจทก์จึงไม่มีสิทธิ์คิดดอกเบี้ยก่อนฟ้องคดีได้เอาละครับโจหัวมาเลยนะครับคดีนี้ครับโจทก์นะครับเขาเนี่ยมายื่นฟ้องนะครับว่าจำเลยที่1ที่2เนี่ยเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ร่วมกันในรถยนต์บรรทุกคันหมายเลขทะเบียน 80-5023 จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับและเป็นนายจ้างของนายชลอนายแจ้วนะครับจำเลยที่3เนี่ยเป็นผู้รับประกันภัยค้ำจุนนะครับนายชลอเนี่ยได้ขับรถยนต์คันดังกล่าวนะครับในทางการที่จ้างของจำเลยที่1ที่2ด้วยความประมาทเลินเล่อโดยขับรถเนี่ยนะครับด้วยความเร็วสูงและเลี้ยวขวาตัดหน้ารถเก๋งคันหมายเลขทะเบียน2กไก่0136 กรุงเทพมหานครนะครับ ซึ่งนายสมัยเนี่ยเป็นผู้ขับนะครับเป็นเหตุให้รถยนต์ทั้งสองคันเนี่ยนะครับชนกันนายสมัยเนี่ยได้รับอันตรายสาหัสต้องพักรักษาตัวนะครับเป็นเวลา1 เดือน 2 วันโจทก์นะครับได้จ่ายเงินเดือนให้นายสมัยในระหว่างเวลาดังกล่าวรวมเป็นเงินนะครับ 8,055 บาทโดยไม่ได้รับประโยชน์ตอบแทนจากแรงงานของนายสมัยตามปกตินะครับขอให้จำเลยทั้ง3นะครับร่วมกันชำระเงินให้แก่โจทก์เนี่ย 8,055 บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีนับตั้งแต่วันทำละเมิดคือนายชะลอเนี่ยนะครับเขาเนี่ยเป็นลูกจ้างของคนขับรถบรรทุกนะครับแล้วเขาขับรถเนี่ยไปเนี่ยเฉี่ยวชนรถเก๋งคันคู่กรณีนะครับทีนี้ครับคดีเนี่ยโจทก์เนี่ยเขามายื่นฟ้องนะครับเขาก็มาฟ้องนายจ้างนะครับนายจ้างที่ขับรถบรรทุกเนี่ยนะครับแล้วก็ฟ้องเนี่ยจำเลยที่3เป็นบริษัทผู้รับประกันภัยคดีเนี่ยครับนายสมัยเนี่ยเป็นลูกจ้างของโจทก์นะครับเขาเนี่ยต้องหยุดงานเนี่ย1 เดือนกว่าเลยนะครับตัวโจทก์นะครับเขาเนี่ยมายื่นฟ้องนะครับเหตุเนี่ยเนื่องจากว่าเขาจ่ายค่าแรงงานไปเนี่ยแต่เขาเนี่ยไม่ได้รับแรงงานนะครับคดีเนี่ยครับพอโจทก์เนี่ยยื่นฟ้องมาแล้วนะครับคดีเนี่ยครับจำเลยที่1เนี่ยขาดนัดยื่นคำให้การและขาดนัดพิจารณาก็คือไม่มาศาลเลยนะครับจำเลยที่2ที่3เนี่ยให้การว่านายสมัยเนี่ย ไม่ใช่ลูกจ้างโจทก์นายชะลอเนี่ยไม่ใช่ลูกจ้างปฏิบัติหน้าที่ในทางการที่จ้างของจำเลยที่2นะครับนายสมัยเนี่ยคดีเนี้ยมีส่วนประมาทอยู่ด้วยจำเลยที่3นะครับได้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนรวมทั้งค่าขาดประโยชน์อื่นๆเนี่ยให้แก่นายสมัยแล้วทั้งตามปกตินะครับนายสมัยเนี่ยมีสิทธิ์ลาป่วยได้นะครับโดยโจทก์เนี่ยต้องจ่ายเงินเดือนให้นายสมัยอยู่แล้วกรมธรรม์ประกันภัยของจำเลยที่3นะครับคุ้มครองเฉพาะตัวผู้เสียหายโดยตรงเท่านั้นไม่มีผลรวมไปถึงนายจ้างของผู้เสียหายในการเรียกค่าเสียหายจากการขาดแรงงานนะครับค่าขาดแรงงานที่เรียกมาเนี่ยสูงเกินไปฟ้องโจทก์สำหรับจำเลยที่2เนี่ยขาดอายุความเอาก็ยื่นคำให้การเนี่ยสู้ทุกมุมนะครับพอยื่นคำให้การมาแล้วนะครับคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิจารณาจากคำฟ้องและคำให้การแล้วจากการสืบพยานกันแล้วนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับท่านพิพากษายกฟ้องนะครับงานเข้าโจทก์เลยนะครับโจทก์เนี่ยไปยื่นฟ้องศาลท่านยกฟ้องนะครับคดีเนี่ยครับโจทก์เนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นนะครับศาลชั้นต้นนะครับท่านพิพากษายกฟ้องโจทก์เนี่ยก็ได้ยื่นอุทธรณ์ขึ้นมาคดีเนี่ยครับศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านพิพากษายืนตามศาลชั้นต้นนะครับอ้าวโจทก์นี่ยื่นฟ้องมาโดนไป2ศาลแล้วนะครับโจทก์เนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลอุทธรณ์โจทก์ฎีกาขึ้นมานะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านวินิจฉัยว่าปัญหาตามฎีกาของโจทก์มีว่าในกรณีที่นายชะลอนะครับลูกจ้างของจำเลยที่1และที่2เนี่ยขับรถยนต์บรรทุกที่จำเลยที่3เนี่ยรับประกันภัยในทางการที่จ้างของจำเลยที่1และ ที่ 2 โดยประมาทเลินเล่อชนรถยนต์ของนายสมัยนะครับขับเป็นเหตุให้นายสมัยเนี่ยได้รับบาดเจ็บต้องพักรักษาตัวนะครับไม่สามารถประกอบหน้าที่การงานให้โจทก์ได้ตามปกตินะครับและโจทก์เนี่ยต้องจ่ายเงินเดือนให้แก่นายสมัยตามสัญญาจ้างนะครับในระหว่างที่นายสมัยเนี่ยพักรักษาตัวโดยโจทก์เนี่ยไม่ได้รับการปฏิบัติงานตอบแทนจากนายสมัยในระหว่างนั้นนะครับในกรณีเช่นนี้นะครับจำเลยทั้ง3เนี่ยจะต้องร่วมรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยสำหรับเงินเดือนที่โจทก์เนี่ยจ่ายให้นายสมัยให้แก่โจทก์หรือไม่เห็นว่านะครับนายสมัยเนี่ยเป็นพนักงานของโจทก์เนี่ยที่จะต้องประกอบการงานเนี่ยให้แก่โจทก์เป็นประจำนะครับถ้าข้อเท็จจริงฟังได้ว่านายชะลอครับเป็นลูกจ้างของจำเลยที่1และที่2ขับรถยนต์บรรทุกเนี่ยครับที่เอาประกันภัยไว้กับจำเลยที่3เนี่ยในทางการที่จ้างนะครับของจำเลยที่1และที่2โดยประมาทเลินเล่อไปชนรถยนต์ที่นายสมัยขับเนี่ยนะครับชนทำให้นายสมัยเนี่ยได้รับบาดเจ็บต้องพักรักษาตัวไม่สามารถไปประกอบหน้าที่การงานให้กับโจทก์ได้ตามปกตินะครับการกระทำละเมิดของนายชะลอดังกล่าวเนี่ยนะครับเป็นเหตุให้โจทก์เนี่ยขาดประโยชน์จากแรงงานของนายสมัยทั้งที่โจทก์นะครับมีหน้าที่ต้องจ่ายเงินเดือนเนี่ยให้แก่นายสมัยนั้นในระหว่างนั้นเนี่ยโจทก์ย่อมได้รับความเสียหายนะครับชอบที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนในส่วนนี้จากจำเลยทั้ง3ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับมาตรา 445 ประกอบมาตรา 425 และมาตรา 887 นะครับสำหรับประเด็นข้อพิพาทตามคำฟ้องของโจทก์และคำให้การของจำเลยที่2ที่3ซึ่งศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์เนี่ยยังไม่ได้วินิจฉัยนะครับมีดังนี้ 1. นายชะลอนะครับเป็นลูกจ้างที่ปฏิบัติหน้าที่ในทางการที่จ้างของจำเลยที่2หรือไม่ 2. นายชะลอเนี่ยนะครับขับรถบรรทุกเนี่ยโดยประมาทเลินเล่อหรือไม่เพียงใด 3. การที่จำเลยที่3เนี่ยจ่ายค่าขาดประโยชน์แรงงานให้แก่นายสมัยไปแล้ว กับระหว่างที่นายสมัยเนี่ยพักรักษาตัวเนื่องจากถูกรถยนต์ชนนะครับนายสมัยเนี่ยมีสิทธิ์ลาป่วยได้นะครับโจทก์เนี่ยจึงไม่มีสิทธิ์ฟ้องเรียกค่าขาดประโยชน์จากแรงงานจากจำเลยที่2และที่3ได้อีกหรือไม่นั้น 4. ค่าขาดประโยชน์จากแรงงานที่โจทก์จ่ายให้แก่นายสมัยเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่ 5 นะครับกรมธรรม์ประกันภัยของจำเลยที่3เนี่ยที่คุ้มครองความเสียหายของบุคคลภายนอกเนี่ยหมายถึงเฉพาะตัวผู้เสียหายหรือคุ้มครองเนี่ยเลยไปถึงนายจ้างของผู้เสียหายด้วย 6 นะครับ คดีสำหรับจำเลยที่2เนี่ยขาดอายุความหรือไม่ซึ่งศาลฎีกานะครับเห็นสมควรวินิจฉัยปัญหาเหล่านี้ไปเลยทีเดียวนะครับโดยไม่ต้องย้อนสำนวนเนี่ยไปให้ศาลชั้นต้นเนี่ยวินิจฉัยใหม่นะครับในประเด็นข้อที่1นะครับข้อเท็จจริงเนี่ยน่าเชื่อได้ว่านายชลอเนี่ยนะครับเป็นลูกจ้างที่ปฏิบัติหน้าที่ในทางการที่จ้างของจำเลยที่2นะครับประเด็นข้อ2เนี่ยนะครับการกระทำของนายชลอเนี่ยเป็นการประมาทเลินเล่อแต่เพียงผู้เดียวนะครับประเด็นข้อที่3เนี่ยนะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านเห็นว่าแม้นจะได้ความว่าจำเลยที่3เนี่ยจ่ายค่าขาดประโยชน์แรงงานให้แก่นายสมัยไปแล้วและในระหว่างที่นายสมัยเนี่ยพักรักษาตัวเนื่องจากถูกรถชนนะครับนายสมัยเนี่ยมีสิทธิ์ลาป่วยได้ก็ตามแต่ไม่ตัดสิทธิ์โจทก์นะครับซึ่งเป็นนายจ้างเนี่ยของนายสมัยเนี่ยที่จะฟ้องเรียกร้องค่าขาดประโยชน์แรงงานจากจำเลยที่2และที่3ได้อีกนะครับประเด็นข้อที่4นะครับโจทก์เนี่ยขาดแรงงานนายสมัยเนี่ยไปเนี่ยคิดเป็นเงิน 8,055 บาทประเด็นข้อที่5นะครับคู่ความรับกันว่าจำเลยที่3เนี่ยเป็นผู้รับประกันภัยรถยนต์บรรทุกของจำเลยที่2คันเกิดเหตุตามสำเนากรมธรรม์เอกสารหมายจ9นะครับเป็นการรับประกันภัยรับผิดต่อบุคคลภายนอกจึงเป็นการประกันภัยค้ำจุนนะครับเมื่อได้ความว่าโจทก์นะครับผู้ที่ได้รับความเสียหายเนื่องจากรถยนต์บรรทุกที่จำเลยที่3เนี่ยรับประกันภัยไว้นั้นเนี่ยโจทก์เนี่ยก็ชอบที่จะได้รับค่าสินไหมทดแทนเนี่ยที่ตนควรจะได้นั้นจากจำเลยที่3โดยตรงนะครับตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เนี่ยมาตรา887วรรค1และวรรค2นะครับส่วนประเด็นข้อสุดท้ายนะครับตามทางนำสืบของโจทก์เนี่ยไม่ปรากฏชัดแจ้งว่าโจทก์เนี่ยรู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวผู้จะพึงต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยเมื่อใดนะครับจำเลยที่2เองเนี่ยก็ไม่นำสืบนะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับปรากฏจากคำเบิกความของนายสมัยว่าเกิดเหตุนะครับเวลา 20 นาฬิกาเศษของวันศุกร์ที่ 22 กรกฎาคม พ.ศ. 2526 นะครับซึ่งเป็นช่วงนอกเวลาราชการที่ตำบลบ้านแก่งอำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์เนี่ยนะครับนายสมัยนะครับได้รับบาดเจ็บกระดูกไหปลาร้าหักนะครับฐานกะโหลกศีรษะบริเวณกกหูซ้ายล้าวมีบาดแผลที่ใบหน้าและร่างกายเนี่ย ต้องไปพักรักษาตัวเนี่ยที่โรงพยาบาลคงไม่สามารถไปรายงานเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ยให้ผู้บังคับบัญชาทราบได้ทันทีในวันนั้นนะครับจึงเชื่อได้ว่าโจทก์นะครับซึ่งมีสำนักงานอยู่ที่กรุงเทพมหานครเนี่ยคงไม่รู้ถึงการละเมิดและรู้ตัวจำเลยที่2เนี่ยผู้ที่จะพึงต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเนี่ยในวันนั้นอย่างเร็วที่สุดเนี่ยนะครับโจทก์เนี่ยจะรู้ถึงวันที่เปิดทำการก็คือวันจันทร์ที่ 25 กรกฎาคมนะครับโจทก์เนี่ยนำคดีเนี่ยมายื่นฟ้องวันที่ 23 กรกฎาคม 2527 ยังไม่พ้น1ปีนะครับตั้งแต่วันที่โจทก์รู้ถึงการกระทำละเมิดและรู้ตัวจำเลยที่2ผู้จะพึงต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับคดีโจทก์นะครับจึงไม่ขาดอายุความตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 448 นะครับสำหรับคดีที่เกี่ยวกับจำเลยที่1นั้นปรากฏตามสำเนาหนังสือแสดงการจดทะเบียนเอกสารหมายจ4ว่าจำเลยที่1นะครับเป็นผู้ประกอบการขนส่งรถยนต์บรรทุกคันหมายเลขทะเบียน 80-5023 จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับและศาลเนี่ยได้วินิจฉัยไว้แล้วว่านายชลอเป็นผู้ขับรถยนต์บรรทุกคันดังกล่าวในทางการที่จ้างของจำเลยที่2นะครับน่าเชื่อได้ว่าจำเลยที่1และที่2เนี่ยกระทำกิจการแสวงหาผลประโยชน์ร่วมกันนะครับจากการที่รถยนต์บรรทุกคันนั้นนะครับจำเลยที่1นะครับจึงต้องร่วมรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนให้แก่โจทก์ตามจำนวนเงินดังกล่าวที่ได้วินิจฉัยมาแล้วนะครับอันหนึ่งนะครับที่โจทก์เนี่ยฟ้องโดยคิดดอกเบี้ยจากจำเลยทั้ง3เนี่ยนับตั้งแต่วันทำละเมิดถึงวันฟ้องเนี่ยเป็นเวลา1ปีด้วยนั้นเนี่ยนะครับโจทก์เนี่ยไม่ใช่ผู้ต้องเสียหายโดยตรง แต่เป็นเพียงนายจ้างที่ต้องขาดแรงงานไปเท่านั้นจึงยังถือไม่ได้ว่าจำเลยนะครับผิดนัดนับตั้งแต่วันทำละเมิดและทางนำสืบของโจทก์เนี่ยก็ไม่ปรากฏว่าจำเลยทั้ง3เนี่ยผิดนัดตั้งแต่เมื่อใดนะครับโจทก์เนี่ยจึงไม่มีสิทธิ์คิดดอกเบี้ยก่อนฟ้องคดีนะครับพิพากษากลับนะครับให้จำเลยทั้ง3เนี่ยร่วมกันชำระเงินเนี่ยให้แก่โจทก์เนี่ยนะครับจำนวนเงิน 8,055 บาทนะครับพร้อมด้วยดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 7.5 ต่อปีของต้นเงินดังกล่าวนับตั้งแต่วันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จนะครับคดีนี้ครับโอ้โหสู้กันมันหยดติ๋งเลยนะครับคดีนี้ครับนายจ้างเนี่ยเขาเนี่ยต้องจ่ายเงินเนี่ยให้กับลูกจ้างนะครับจริงอยู่นะครับลูกจ้างของตนเองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะลาป่วยนะครับเนื่องจากประสบอุบัติเหตุแต่คดีนี้ครับพอเขาจ่ายเงินให้กับลูกจ้างไปแล้วนะครับลูกจ้างเนี่ยไม่สามารถที่จะมาทำงานให้กับนายจ้างได้นะครับคดีเนี่ยครับเขาเนี่ยมาเรียกค่าขาดแรงงานนะครับคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์นะครับที่โจทก์เนี่ยยื่นฟ้องมานะครับสองศาลเนี่ยท่านเนี่ยตัดสินเนี่ยยกฟ้องเลยโจทก์เนี่ยฎีกาขึ้นมานะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านก็ได้วินิจฉัยเลยนะครับกำหนดประเด็นขึ้นมา6ประเด็นเลยนะครับว่า1ขาดอายุความหรือไม่คดีเนี่ยโจทก์เนี่ยต้องมีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินไหมดอกเบี้ยต้องคิดยังไงผิดนัดยังไงโอ้คดีนี้ศาลฎีกาเนี่ยพิพากษากลับเลยนะครับจากที่ยกฟ้องนะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านอธิบายมาเป็นข้อๆเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเนี่ยอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 5014/2533 นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนนะครับแล้วท่านเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วท่านเนี่ยไม่รู้จะไปเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรหรือว่าคู่กรณีนะครับเพิกเฉยไม่มาดูแลท่านเลยหรือไม่เคยมาเยียวยาท่านเลยหรือว่ามาเจรจากับท่านนะครับท่านบาดเจ็บเยอะเลยแต่อยากจะชดใช้ให้ท่านน้อยท่านติดปัญหาในลักษณะแบบนี้นะครับก็อยากให้ท่านเนี่ยติดต่อมากับทีมงานทนายอ้อนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบถึงสิทธิ์นะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ไปเรียกร้องกับคู่กรณีได้นะครับสำหรับคนที่ขับรถไปชนเขานะครับแล้วท่านเป็นฝ่ายประมาทเนี่ยทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยรีบเข้าไปดูแลคนเจ็บเลยนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยคนเจ็บนะครับป่วยนะครับเขาเนี่ยกระดูกแตกหักเนี่ยต้องพักรักษาตัวเนี่ยนานนะครับอยากเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายคนที่ถูกรถชนเองก็ดีฝ่ายคนที่ขับรถไปชนเขาเองก็ดีนะครับก็อยากให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตต่างๆเนี่ยไปได้ด้วยเร็ววันนะครับอยากฝากเรียนนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับท่านต้องขับรถเนี่ยด้วยความระมัดระวังขับรถเนี่ยเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับถ้าท่านเห็นว่ารายการเนี่ยครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเนี่ยทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือส่งหัวใจมาให้เรานะครับวันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาดูรายการของเราวันนี้ขออนุญาตจบรายการนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับสวัสดีครับ